อ่านะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าท่านเนี่ยจะลองหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเอง ก็มารับชมปัญหาที่เกิดขึ้นกับรถจักรยานยนต์ YAMAHA MIO หนึ่งร้อยสิบห้า คันนี้นะครับ เวลาท่านมารับชมคลิปของครูเนี่ยนะครับอยากให้ท่านเนี่ยโฟกัสไปที่ว่ารถคันนี้ ปัญหาเนี่ยมันมันคืออะไร แล้วเวลาเขาเอารถมาให้ครูซ่อมเอามาให้ครูดูแลเนี่ย ครูตั้งสมมติฐานหรือครูวินิจฉัยอย่างไร แล้วครูเนี่ยแก้ไขปัญหาอย่างไร อยากให้โฟกัสตรงนี้มากกว่า อะไรที่มันเล็กๆน้อยๆพอหยุนหยวนได้นะครับเช่นการที่ครูจะเอาตูดไขควงไปเคาะอะไรยังไงบ้างเนี่ย อันเนี้ยท่านก็อย่ามาจ้องจับผิดกันมากนักนะครับ อะไรเพราะมันมันไม่ได้เป็นความผิดร้ายแรงอะไรนะครับ นะอยากให้โฟกัสตรงสามอย่างที่ครูบอกนะครับรถเขามีปัญหาอะไรครูตั้งสมมติฐานอย่างไรและครูจะแก้ไขปัญหาอย่างไร รถคันนี้นะครับจากการสอบถามเจ้าของรถนะครับเมื่อช่วงเช้าวันอังคารวันเนี้ย ก็ได้ความว่ารถคันเนี้ยลูกชายเขาเนี่ยไปซื้อรถมือสองมา ในราคา หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ แล้วหลังจากซื้อมาแล้วเนี่ยนะครับมันก็มีปัญหาเกิดขึ้นมาโดยตลอด จนกระทั่งปัญหาเนี่ยนะครับมันหนักหนาสาหัสก็เลยจะจอดทิ้งเอาไว้ เพราะว่าขี้เกียจซ่อมซ่อมแล้วมันก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ ปัญหาของเขาคืออะไรนะครับก็คือรถมันสตาร์ทติดยาก แบตเตอรี่นะครับ ไม่มีไฟ แล้วก็รถกินน้ำมัน สามคำถามเนี่ยนะครับไม่ว่าครูเนี่ยจะอยู่ที่โรงเรียนหรือว่าในช่อง YouTube ของครูเนี่ย ก็จะมีคนคอมเมนต์มาถามอยู่บ่อยๆ นะครับรถสตาร์ทติดยากเป็นที่อะไร อ่าครูก็ตอบไม่ถูกเหมือนกันนะครับเพราะว่าครูไม่ได้อยู่ที่หน้างานไม่เห็นสภาพรถของท่าน แบตเตอรี่ ใส่ใหม่แล้วสตาร์ทสักพักไม่มีแรงวันสองวันแบตเตอรี่หมดไฟเป็นที่อะไรรถกินน้ำมันมากเลยเป็นที่อะไรเนี่ยคันเนี้ยสามคำถามเนี่ยเจ้าของก็เคยมาถามครู ครั้งแรกเลยเนี่ยนะครับเขาเอาแบตเตอรี่มาฝากครูชาร์จเขาบอกว่าเขาเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ สองสามวันแบตเตอรี่ก็หมดไฟ ครูบอกให้เอารถมาเช็คเขาบอกไม่สะดวกเขาถอดแต่แบตเตอรี่ ครูก็แบตเตอรี่ชาร์จไฟให้ นะครับ แล้วก็เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาวันอาทิตย์ที่หก นะปัญหามันคงไม่ไม่หายนะครับเขาเลยมาถามว่าจะเอารถมาให้ซ่อม มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่คือครูยังไม่รู้เลยรถคุณอะไรเสียแต่คุณมาถามค่าใช้จ่ายครูก็บอกครูก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน นะต้องเอารถมาให้ตรวจสอบ พอช่วงบ่ายวันจันทร์วันที่เจ็ดนะครับเขาก็เลยเอาใส่รถกระบะมาลงให้ ทีเนี้ยตอนที่เขารถมาลงเนี่ยนะครับเขาไม่ได้เอาลูกกุญแจมาเขาลืม ครูก็เลยจอดทิ้งไว้ที่หน้าห้อง พอรอบค่ำมา กลัวรอบค่ำจะไม่มีอะไรเรียนไม่มีอะไรศึกษานะครับแล้วอยากจะให้รอบค่ำเนี่ยเจอประสบการณ์จริงๆ ครูก็เลยบอกนักศึกษารอบค่ำว่างั้นเดี๋ยวช่วยรื้อชุดสีตรงข้างหน้านี้ออก เนี่ยนะครับ รถคันนี้ตอนที่ชุดสีมาครบๆเนี่ยดูภายนอกนะครับแม้กระทั่งตัวครูหรือลูกศิษย์ครูเนี่ยยังบอกว่า รถสภาพเดิมๆดูดีมากเลย แต่หลังจากจับมันแก้ผ้าเปลือยชุดสีออกเนี่ยนะครับมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดเลย แต่ย้ำนะเขาซื้อรถมือสองมานะไม่ใช่รถมือหนึ่งนะครับ ลูกชายเขาเป็นคนซื้ออ่ะมาดูกัน ลำดับแรกเลยนะครับหลังจากที่ลูกศิษย์รอบค่ำครูเนี่ยนะครับเขาถอดไอ้เปลือกหรือชุดสีข้างหน้าออกเพราะว่าครูเนี่ยจะให้ลูกศิษย์เขาต่อตรงเพราะว่ารถคันนี้เขาลืมลูกกุญแจมา พอเขาถอดชุดสีออกพี่ปุ้ยขอขอไฟฉายหน่อยอ่า นี่นะ มันอาจจะเห็นยากนี่ท่านเห็นไหมครับ คือเขาตัดต่อสายไฟระหว่างสวิตช์กุญแจกับสายไฟเมนนี่นะครับครูไม่ได้มา ต่อว่าใครโดยไม่มีเหตุผลนี่นะครับเขาตัดมาอย่างนี้นะครับอันนี้คือสายจากตัวสวิตช์กุญแจ ส่วนในสองคู่ข้างล่างเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่นิ้วครูเขี่ยอยู่เนี่ยนี่คือสายไฟเมน เขาปอกสายไฟมาอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เหมือนกับเอามือพันๆแล้วก็เอาเทปพันสายไฟมาเนี่ยพันมาแค่ทบสองทบ อ่าเวลาครูสอนลูกศิษย์ครูบอกว่า ถ้าคุณเคยเห็นสิ่งที่มันเป็นของที่มันสมบูรณ์เป็นมาตรฐาน เวลาชาวบ้านเขารถมาให้ครูซ่อมเนี่ยแล้วครูใช้พวกเราไปทำเนี่ย ถ้าเจออะไรที่มันไม่ถูกต้องตามมาตรฐานให้มาแจ้งครูก่อน เพราะว่าเราจะได้ถ่ายรูปเอาไว้ให้เจ้าของเขาดูว่าอันนี้คือร้านหรือใครเขาทำมาก็แล้วแต่เพื่อเราจะได้ไม่ต้องมารับผิดชอบตรงส่วนนี้เดี๋ยวมันจะเกิดการเข้าใจผิด ก็สิ่งที่เห็นจุดแรกเลยก็คืออันนี้เนี่ยนะครับ ไม่ไม่ยอมต่อสายไฟไม่ยอมใช้เป็นขั้วเสียบหางปลาหรือว่าเป็นพักพลาสติก ใช้วิธีตัดแล้วพันเอานะครับนี่ ถามว่ามันสตาร์ทติดได้ไหมมันก็ติดได้นะแต่ดูแล้วมันไม่ไม่ค่อยมีมาตรฐานสักเท่าไหร่อ่ะ พอเรารู้แล้วว่าตรงเนี้ยเขาทำมาอย่างนี้เสร็จปุ๊บครูก็บอกลูกศิษย์ที่เขาเรียนระบบไฟฟ้าว่าให้ต่อตรงต่อตรงก็คือจับสายสีแดงกับสีน้ำตาลสองเส้นเนี้ยพันเข้าหากันอ่ะ เพื่อต่อตรง อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวครูจะให้พี่ปุ้ยเขาพันนะครับแป๊บหนึ่งเพราะว่าครูหมุนมือซ้ายไม่ถนัด ให้พี่ปุ้ยทำการต่อตรง
อ่ะในระดับหนึ่ง
อ่ะพี่ปุ้ยเขาพันแล้วนะครับ ทีนี้หลังจากที่เขาพันสายไฟเมนเพื่อต่อตรงตามสภาพปุ๊บ ครูก็บอกให้นักเรียนรอบค่ำเนี่ยกับพี่ปุ้ยสตาร์ทเครื่องอ่ะพี่ปุ้ยสตาร์ทเครื่อง อ่ะบีบไปดิเนี่ยนะครับ เสียงเสียงแบตเตอรี่ที่จ่ายไฟไปที่มอเตอร์สตาร์ท
หมดแรงแล้ว
มันเหมือนคนจะหมดแรงอ่ะนะครับ
หมดแรง
เหมือนคนมันไม่มีเรี่ยวแรง ก็เหมือนปัญหาที่เขาเจอว่าแบตเตอรี่เขาอ่ะเดี๋ยวหมดไฟเดี๋ยวหมดไฟ อ่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับแต่เมื่อวานไม่มีไม่มีลูกกุญแจนะครูก็ให้ลูกศิษย์หาวิธีเปิดเปิดเบาะอ่ะก็เปิดเบาะ พอเปิดเบาะปุ๊บอ่ะเราก็จะเจอที่อยู่ของแบตเตอรี่ นะก็สภาพยังค่อนข้างดูดีอยู่นะครับครูพูดถึงสภาพนะครูยังไม่ได้วัดไฟอะไร แล้วที่ครูบอกไปเมื่อตอนต้นคลิปว่าเขาเคยเอาแบตลูกนี้มาวางให้ครูชาร์จครูก็ชาร์จให้ นะครับแล้วก็เช็คแล้วโอเคมันก็เก็บไฟได้อยู่นะครับอ่ะถอดแบตเตอรี่ลูกนี้ออก ก็รอชมนะยาวนิดยาวหน่อยอย่าอย่าว่ากันนะครับเราจะได้รู้ว่าต้นสายปลายเหตุมันมาอย่างไรเวลาครูแก้ไขครูครูทำอย่างไร ถ้าจะดูแบบ ติ๊กต็อก สั้นๆนั้นครูก็ไม่นิยมทำอยู่แล้วนะครับ เวลาเราถอดแบตเตอรี่นะครับอย่าลืมนะครับถ้าดูช่องครูถอดขั้วลบก่อน อ่าเดี๋ยวหลังจากเราถอดขั้วลบเสร็จเราก็ไปถอดขั้ว บวก
กันนิดนึงกันหลุด
อ่าพอแล้วครับสองสามเกลียวนะครับ ทีนี้หลังจากเมื่อวานถอดแบตเตอรี่ลูกนี้ออกนะครับครูก็ให้พี่ปุ้ยเนี่ย ไปเอาแบตเตอรี่โรงเรียนเนี่ยนะครับมาติดตั้งแทน พอแบตเตอรี่โรงเรียนมาติดตั้งแทนนะครับแล้วเราลองสตาร์ทใหม่ปรากฏว่า รอบเครื่องยนต์เนี่ยมันหมุนได้จัดจ้านขึ้น แต่มันก็ยังไม่ติดเหมือนเดิม นะฮะ เดี๋ยวขั้นตอนนี้ครูขอข้ามเลยนะคือเอาแบตโรงเรียนใหม่มาลองใส่สตาร์ทหมุนดีเลยนะครับแต่ไม่ติด พอมันไม่ติดปุ๊บเอาเปิดฝาถังดู อ่าเมื่อวานพี่ปุ้ยเขาแจ้งครูมาว่ามีน้ำมันอยู่ในถังสีออกส้มๆนะออกส้มๆมีน้ำมัน แต่ว่าน้ำมันเนี่ยมีกลิ่นแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่เหมือนน้ำมันกำลังจะเสื่อมสภาพอ่าโอเคปิด เราเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่สตาร์ทเครื่องยนต์หมุนในรอบปกติแต่ไม่ติด น้ำมันเบนซินในถังมีนะครับครูก็บอกพี่ปุ้ยกับลูกศิษย์ว่าถ้าอย่างนั้นให้ถอดชุดสีตรงนี้ออกนี่นะฮะถอดถอดชุดสี พอเขาถอดชุดสีเสร็จปุ๊บคือครูเนี่ยจะให้เขาเช็คว่า หัวเทียนเนี่ยมันมีไฟออกไหม พอถอดชุดสีตรงนี้ออกปุ๊บได้คำตอบมาอีกหลายอย่างเลยนะครับอ่าเราดูนะครับ ท่านสังเกตดูนะครับน็อตยึดฝาสูบตัวบนด้านซ้าย สามตัวเนี่ยนะครับสนิมกินนะครับนี่สามตัวนี่คือน็อตเดิมแต่ตัวเนี้ยไม่ใช่น็อตเดิม เครื่องยนต์ตัวเนี้ยผ่านการรื้อมาแล้ว ส่วนจะรื้อมากี่รอบครูตอบไม่ได้ นะครับ สอง ท่อระบายไอระเหยน้ำมันเครื่องหรือว่าท่อหายใจ ปกติมันจะเป็นท่อยางโค้งตามทรงของมัน แล้วปลายท่อเส้นนี้มันจะสวมเข้าไปที่ตัวเรือนหม้อกรองอากาศ แล้วมีท่านหนึ่งคอมเมนต์มาถามครูว่า ไอ้ท่อเส้นเนี้ยมันสวมเข้าไปตรงไหนถ้าครูบอกว่าตรงหม้อกรองอากาศบางทีท่านก็หาจุดไม่เจอ เดี๋ยวรถคันเนี้ยตอนเวลาสวมกลับเดี๋ยวครูทำคลิปให้ดูนะครับนะใจเย็นๆนี่นะ อ่ามีมาแค่เนี้ยนะพี่ปุ้ยยังบอกเลยโอเคนะครับ หลังจากนั้นเห็นอะไรอีกครับมองไปที่คาร์บูเรเตอร์ ไม่ใช่คาร์บูเรเตอร์เดิมนะครับอันเนี้ยถ้าตอนนี้ครูดูคร่าวๆเนี่ยนะครับ ก็อาจจะเป็นคาร์บูเรเตอร์ของ เอ็น เอส อาร์ หรือว่าคาร์บูเรเตอร์ของ แอล เอส บี แดช แอล เอส ใช้คาร์บูเรเตอร์ยี่ห้อเดียวกันแต่ว่านมหนูตัวเล็กตัวใหญ่อะไรพวกเนี้ยแตกต่างกันนะครับ ยังไม่แน่ใจนะว่าเป็น เอ็น เอส อาร์ หรือเป็น แอล เอส แล้วถ้าเกิดเป็นคาบูแท้เนี่ยของ เอ็น เอส อาร์ บี แดช แอล เอส เนี่ย Honda เนี่ยจะใช้คาร์บูเรเตอร์ของ Keihin หรือไคฮิน แล้วแต่คุณจะออกเสียงเรียกนะแต่อันเนี้ยครูมองเห็นเลยครับคาร์บูเรเตอร์ยี่ห้อ B-Win คาร์บูเรเตอร์เทียม นะเพราะลูกศิษย์บอกตั้งแต่ตอนติดเครื่องทีแรกแล้วว่าครูครับ ทำไมรถคันนี้เวลาติดเครื่องเวลาบิดคันเร่งเนี่ยคันเร่งมันแข็งแข็งมันหนักหนัก ครูก็บอกว่าสายคันเร่งมันอาจจะฝืดมั้งมันรถเก่าแต่พอรื้อชุดสีออกมาปุ๊บเราได้คำตอบละ เขาแปลงคาร์บูเรเตอร์มานะครับ แล้วรถคันนี้เดิมๆเนี่ยนะครับตรงตรงเสื้อสูบเนี่ยมันจะมีอุโมงค์ลมเป็นพลาสติกหุ้มมาไว้ก็ปรากฏว่าคันนี้ไม่มีอะไรเหลือนะครับเนี่ยท่านมองเข้าไปนะครับ อ่าเห็นแต่เห็นเห็นแต่เสื้อสูบที่เป็นครีบระบายความร้อน ตัวห้องอุโมงค์ลมไม่มี อ่าแต่ไม่มีช่างมันไม่เป็นไร หลังจากนั้น พอเขารื้อเสร็จเห็นอะไรหลายหลายหลายๆอย่างที่มันผิดปกติแล้วนะครับครูก็บอกว่าอ่ะถอดหัวเทียนมาดูอ่ะพี่ปุ้ยถอดหัวเทียนให้หน่อย
ขออนุญาตนะครับ
อ่าเมื่อวานนะครับพี่ปุ้ยก็ถอดหัวเทียนเสร็จเขาก็มาให้ครูดู ก็ปรากฏว่าหัวเทียนเนี่ยสภาพใหม่ๆนะ อ่าสภาพใหม่ๆหัวเทียนเนี่ยนะครับถ้าใช้งานตามปกติเวลาเราขันแน่นเนี่ย ไอแหวนตรงเนี้ยที่นิ้วโป้งครูชี้อยู่เนี่ยเนี่ยนะครับแหวนหรือคุณจะเรียกประเก็นก็แล้วแต่เนี่ย มันจะถูกขันอัดจนแบน แต่ปรากฏว่าไอ้คันเนี่ย ไอแหวนหรือประเก็นเนี่ยมันยังพองๆอยู่เลย อ่าครูยังไม่ได้เอะใจอะไรนะครับก็อาจจะบอกว่าเขาขันไว้ไม่แน่นมั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับเสร็จแล้วก็ให้เขาลองไฟก็ปรากฏว่ามีไฟเนี่ยออกน้อยมาก นะครับก็เลยบอกพี่ปุ้ยว่าพี่ปุ้ยไปเอาหัวเทียนเก่าๆพี่ปุ้ยมาลองหน่อยสิแต่หัวเทียนเก่าพี่ปุ้ยคือหัวเทียนที่ใช้ได้อยู่นะครับ ก็พี่ปุ้ยก็ให้นักศึกษารอบค่ำเนี่ยที่เขาเรียนเรื่องหัวเทียนไปแล้วเนี่ยไปใส่ ปรากฏว่าขันยังไงนะครับขันหัวเทียนก็ไม่แน่นครับ อ้าวทำไมขันหัวเทียนแล้วมันไม่แน่นครับคำตอบคือเกลียวหัวเทียนที่ฝาสูบเนี่ย ลูดไปหมดแล้วครับ ฮะ เกลียวหัวเทียนที่ฝาสูบลูดไปหมดแล้วครับไม่ใช่ว่าลูกศิษย์ครูขันลูดนะมันลูดมาก่อนหน้านี้ เพราะฉะนั้นมันก็ได้คำตอบว่าสาเหตุที่รถเขาสตาร์ทติดยากส่วนหนึ่งคืออะไรครับ หัวเทียนครับเกลียวมันลูด มันกักแรงอัดไม่อยู่ คาร์บูเรเตอร์นะครับก็ไม่ใช่คาร์บูเรเตอร์ของตรงรุ่น ถามว่าไม่ใช่คาร์บูเรเตอร์ตรงรุ่นแล้วมันทำให้สตาร์ทติดได้ไหมได้ครับแต่มันติดยากหรือมันติดง่าย แล้วทีเนี้ยถ้าเกิดว่ามันอยู่ในคนอายุผู้หญิงอ่ะอายุห้าสิบหกสิบเนี่ย เขาไม่ใช่วัยรุ่นที่แต่งรถ เขาจะได้รู้ว่าเวลาไปแปลงคาร์บูเรเตอร์มาเนี่ยเวลาจะสตาร์ทต้องบิดคันเร่งช่วยต้องเบิ้ลเครื่องอะไรเขาไม่รู้ พอรถมันสตาร์ทติดยาก พ่อแม่เราอายุห้าสิบหกสิบก็ทำยังไงครับ ก็สตาร์ทมือแม่งเข้าไปกดเข้าไป เครื่องมันไม่ติดแต่สตาร์ทไปเรื่อยๆส่งผลไปที่แบตไหมครับท่านผู้ชม ท่านก็ต้องตอบว่าส่งผลไปที่แบตเตอรี่ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ คุณอาจจะบอกว่า ในเมื่อมันสตาร์ทมือไม่ติดแล้วทำไมเจ้าของไม่สตาร์ทเท้า เจ้าของรถเป็นผู้หญิงสูงไม่น่าจะเกินร้อยห้าสิบอายุน่าจะมากกว่าครูนะครับน่าจะห้าสิบห้าขึ้นไปอ่ะไพวันมาสตาร์ทตีนให้ครูดูหน่อยอ่ะท่านดูนะครับคันนี้ปัญหาอะไรอีกอ่ะท่านดูสตาร์ทตีนเขา อ่ะดูลูกศิษย์ครูสตาร์ทสตาร์ทเลยครับ มันมันมันทำทำไม่ได้อ่ะดูด้วย เนี่ยเห็นไหมครับไม่ต้องแรงครับสตาร์ทปกติเห็นไหมครับเนี่ยเออเนี่ย เนี่ย ท่านเห็นชัดเจนนะ อ่าโอเคนะครับ เสร็จแล้วพอครูมาดูฝั่งหัวเทียนนะตรงที่พี่ปุ้ยถอดครูก็เห็นอีก ไอ้รถคันเนี้ย เขาจะมีท่อวาล์วเติมอากาศ นี่นะตรงนี้ยังเป็นโครงสร้างเดิมอยู่แต่ตรงเนี้ยเขาตัดท่อนี้ไปแล้วก็คงจะเอาคีมล็อกเนี่ยบีบเอาไว้อันนี้ไม่ว่ากันครับไม่ใช้ก็อุดไปไม่ว่ากัน อ่ะ เห็นหลายอย่างแล้วนะอ่ะ ดูต่อไป อ่ะเดี๋ยววานพี่ปุ้ยไปถ่ายให้หน่อย สักครู่นะ เดี๋ยวรอ ตากล้องมือหนึ่งของของแผนกครูก่อนอ่ะ สมมุติว่ารถคันนี้ มันใช้งานวิ่งได้ตามปกติติดเครื่องได้เดินเบาได้ คำถามหนึ่งที่เขาถามครูหลายๆคนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะคนที่มาเรียนอยู่ที่ห้อง หรือคนที่คอมเมนต์เข้ามาถามว่า ทำไมมันกินน้ำมันจังเลย
โอ้โห
เนี่ยท่านดูนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย
หนืด
ครูยืนยันนะว่าครูยังไม่ได้ไปปรับไปตั้งอะไรเขานะครับเนี่ย
หนืด
เนี่ย พอครูมาหมุนล้อเขาเสร็จปุ๊บสิ่งที่ครูเห็นก็คือเนี่ยครับใส่ไอตัวขาเบรกแต่ง
อืม
ขาเบรกแต่งอาจจะไม่ได้ตัวปัญหาหรอกนะครับอาจจะลูกเบี้ยวมันฝืดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่พอเวลาใส่ของแต่งเนี่ยนะครับไอตัวหางปลาเนี่ยไม่มีเกลียวโผล่ออกมาเลย ท่านก็รับความเสี่ยงเอาเองนะครับท่านท่านวิ่งไปท่านบีบเบรกไล่เนี่ยที่เป็นอลูมิเนียมเกลียวมันลูด พอมันลูดแล้วท่านนิยมใช้แต่เบรกหลังก็ตูมเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเห็นไหมครับ ของแต่ง เข้าใจนะคือเขาซื้อรถมือสองมาคนซื้อก็ไม่ได้มีความรู้อะไรเนี่ย เนี่ยทำไมจะไม่กินน้ำมันล่ะครับเนี่ย เนี่ย เนี่ยติด นี่ล้อหลังอ่ะทีนี้ไปดูล้อหน้าเดี๋ยววานโปเต้กดล้อหลังให้ครูหน่อย อยู่ตรงนั้นถอยไปนั่งเตี้ยๆแล้วโทรศัพท์ร่วง อ่ะทีนี้ดูล้อหน้าบ้าง
เหมือนเลย <chuckles> ฝืดอยู่ อืม
นะฮะ ถ้าล้อหน้าของท่านหมุนไม่คล่อง การแก้ปัญหาที่ถูกต้องถ้าลูกปืนท่านไม่ได้แตกศูนย์ท่านไม่ได้เสียอะไรนะครับ ครูแนะนำว่าท่านถอดคาลิปเปอร์เบรกมาล้างระบบใหม่ เพราะว่าข้างในเนี่ยมันจะมีตะกอนขี้ดินขี้โคลนมีคราบสนิมอะไรต่างๆมันฝืด ถ้าท่านไม่ถอดมาล้างทำความสะอาดระบบใหม่แล้วท่านหวังแต่เพียงว่าไปซื้อสปริงมาใส่จะตัวหนึ่งหรือสองตัวแล้วมันจะหมุนได้คล่องและฟิ้วเลยเนี่ยครูต้องบอกว่าอันนั้นคือท่านก็เข้าใจไม่ถูกต้องนะครับ เพราะว่ามันเกิดจากชิ้นส่วนต่างๆหลายๆชิ้นที่ประกอบเป็นชุดคาลิปเปอร์เบรกหน้าเนี่ยมันสกปรกมันฝืด ที่ถูกต้องทำแล้วจบคือถอดระบบเบรกมาล้างทำความสะอาด ถ้าถอดมาแล้วชิ้นส่วนมันยังใช้ได้อยู่ท่านพิจารณาแล้วนะมันใช้ได้ท่านก็ประกอบกลับแล้วก็แค่ไล่ลมเบรก แต่ถ้าเกิดถอดมาแล้วมันเป็นเวลาหลายปีชิ้นส่วนมันหมดสภาพครูก็แนะนำว่าท่านเปลี่ยนชุดซ่อมไปเลยของเทียบชุดหนึ่งไม่ถึงหนึ่งร้อยบาท ถ้าปัดเป็นเลขกลมๆก็ได้เอาชุดหนึ่งหนึ่งร้อยบาทล้อหน้าท่านก็จะหมุนแบบฟิวได้เหมือนเดิมโดยที่ไม่ต้องเอาสปริงไปใส่
อืม
การเอาสปริงไปใส่คือเข้าใจครับมันจะทำให้ผ้าเบรกของท่านเนี่ยทางออก แต่พอเวลามีสปริงไปปุ๊บเวลาท่านออกแรงบีบเบรกก็จะมีแรงต้านจากสปริงไหมครับ
มี
มี แต่มันอาจจะเล็กน้อยไงนะครับแก้ปัญหาที่ต้นเหตุดีกว่านะครับดีกว่าไปแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ เพราะฉะนั้นคันเนี้ย ที่เขามีปัญหามาถามครู ทำไมแบตเตอรี่เขามีปัญหาทำไมสตาร์ทติดยากทำไมรถกินน้ำมัน ท่านถ้าติดตามมาตั้งแต่ตอนต้นคลิปท่านก็จะได้คำตอบไปเรื่อยๆ หลายๆท่านที่เข้ามาคอมเมนต์ถามครูว่ารถท่านเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้คือท่านบอกอาการมาครูก็รู้อาการอย่างนี้แต่ครูถามท่านกลับไปว่า ครูเห็นสภาพรถของท่านไหมครับ ครูไม่เห็นเหมือนอย่างคันเนี้ยที่ครูบอกไปเนี่ยตอนที่เขารถมาลงเนี่ยลูกศิษย์ครูไปเอารถลงมา ลูกศิษย์ครูกับตัวครูเองเนี่ยมองจากเปลือกภายนอกครูยังบอกว่ารถคันนี้รถเดิมๆดูแลดีนะสภาพอะไรยังดีแต่พอรื้อออกมามันไม่ใช่เลย เปลือกนอกปิดบังปิดบังอะไรความชั่วร้ายอะไรไว้ได้ตั้งหลายอย่างแต่รื้อออกมาถึงเจอต้นตอปัญหา เพราะฉะนั้นคนที่ขายรถอย่างเงี้ย ให้ให้คนอื่นเขา โอเคฮะท่านก็ได้ตังค์ท่านก็ได้ขายรถที่มีปัญหาออกไป แต่ถามว่าท่านก็รู้อยู่แก่ใจนะว่าท่านขายรถที่ไม่ดีให้ลูกค้า เสร็จแล้วลูกค้าก็ไม่รู้วันที่ไปซื้อรถท่านท่านก็เตรียมการไว้อย่างดีเลยให้มันติดได้ให้มันอะไรได้ พอลูกค้าเขาซื้อมาถ้าลูกค้าไม่ใช่วัยรุ่น เป็นผู้หญิงเป็นคนสูงวัยซื้อมาแล้วเจอปัญหาแบบเนี้ยเขาก็ซ่อมแล้วแก้แล้วไปเจอร้านหรือเจอช่างที่แก้ไม่ไม่ให้งานมันไม่จบเลี้ยงไข้ไปเรื่อยๆลูกค้าจะเริ่มท้อแท้ แต่พอวันหนึ่งลูกค้าไปเจอช่างที่ดีเขามีจรรยาบรรณ ก็เหมือนที่ครูทำให้ดูอย่างเงี้ยเขารื้อมาเขาเจอปัญหาเขาก็จะบอกว่ามันหมกอะไรเอาไว้ตรงไหนอย่างไร ช่างก็ต้องแจ้งลูกค้าว่าเป็นอย่างนี้เป็นอย่างเงี้ย นะ ท่านที่ขายรถให้เขามาท่านก็จะขาดความเชื่อถือจากลูกค้าคนนี้ ถ้าลูกค้าคนเนี้ยเขาจบไปที่เขาคนเดียวเขาไม่พูดต่อมันก็จบอยู่แค่นั้นแต่ลูกค้าไปพูดให้ลูกให้หลานให้ญาติให้เพื่อนฟัง อนาคตท่านก็เหมือนตัดแขนตัดขาท่านเองเพราะว่าท่านเอาของที่ไม่มีคุณภาพของไม่ดีเนี่ยไปขายให้เขา ท่านจะมาบอกว่าซื้อขายตามสภาพจริงๆมันก็ ไม่น่าจะตามสภาพนะท่านก็ คนเป็นผู้หญิงไปซื้อรถอะนะ ท่านก็น่าจะรู้ว่าซื้อไปรถของท่านมีปัญหาอะไรยังไง นะ สรุปก่อนจบท้ายนะครูพูดไม่ไม่มากเลยนะครับซื้อกินไม่หมด คดกิน ไม่นาน นะฮะขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมจนจบนะเดี๋ยวคันนี้ก็ต้องถอดฝาสูบออกไปทำการซ่อมเกลียว เดี๋ยวพอถอดฝาสูบมาเดี๋ยวได้ดูต่อว่าลูกมันเป็นอะไรไซส์ยังไงต่อ นะเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปขอบคุณอีกทีนะครับสวัสดีครับ